สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เฮาอยู่ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับตำบล โนนกะเล่นนะครับอำเภอสำโรงนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับผม นายวิชัยบุญเรื่องนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอสำโรง นะครับซึ่งก็ได้มา ที่ศูนย์จัดการ ดินปุ๋ยชุมชนตำบล โนนกะเล่นนะครับของผู้ใหญ่ชัยเนตรนะครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่2นะครับของเฮานะครับ ซึ่งจาก รอบที่แล้วนะครับซึ่งเฮาได้เอา ดินไปตรวจนะครับไปตรวจวัด ค่าวิเคราะห์ดินนะครับ ซึ่งผลตรวจก็ออกมาแล้วนะครับว่าที่ตรงนี้นะครับซึ่งมีไนโตรเจนนี่ต่ำแห้ง นะครับ ต่ำแห้งถึงต่ำมากๆเลยนะครับแล้วก็ มีพวก โพแทสเซียมฟอสฟอรัส ต่ำนะครับซึ่งมื้อนี้ก็ได้เตรียมปุ๋ยมาใส่นะครับในหน้าเขานะครับซึ่งก็เป็นเขา ในระยะต้นกล้านะครับซึ่งเดี๋ยวมื้อนี้จะมาพา ผสมปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยสั่งตัด ใส่ตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ เปรียบเทียบกับที่เฮาใส่ทั่วไปนะครับที่เฮาเคยใส่ว่า ความแตกต่างผลแตกต่างมันสิเป็นจังได นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาผสมปุ๋ยแล้วเดี๋ยวไปหว่านกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเฮาสิมา ผสมปุ๋ยกันนะครับซึ่ง คำนวณออกมาแล้วนะครับสูตรที่ต้องใส่นะครับในพื้นที่ตรงนี้หน้าเขาตรงนี้นะครับจะเป็นสูตร10 3 4นะครับ10 3 4คือหยัง10ก็คือ ไนโตรเจน 10% นะครับ ฟอสฟอรัส 3% โพแทสเซียม 4% นะครับซึ่งคำนวณออกมาแล้วจะใส่ ปุ๋ยนะครับซึ่งจะมีแม่ปุ๋ยอยู่3ชนิดนะครับก็จะเป็น ปุ๋ยยูเรียนะครับ4600นะครับบ้านเฮาก็จะคุ้นกันในปุ๋ยยูเรีย นะครับ ส่วนฟอสฟอรัสจะเป็นตัวนี้นะครับ ฟอสฟอรัส จะเป็นสีดำๆนะครับ จะเป็นสูตร18 46 0นะครับ ซึ่งโพแทสเซียมจะเป็น0060นะครับซึ่งคำนวณออกมาแล้วนี่จะใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนอยู่9 กิโล นะครับ แล้วก็ ปุ๋ย ฟอสฟอรัสอยู่ 7 กิโล18 46 0 7 กิโลแล้วก็0060อยู่ 7 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันเลยเนาะครับ ตรงนี้ซึ่งเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ9 กิโลนะครับยูเรียนะครับ ฟอสฟอรัส7 กิโลนะครับแล้วก็ โพแทสเซียม0060 7 กิโลนะครับ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดเบื้องการเจริญเติบโตนะครับ ว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว1 เดือน แปลงทดลองที่ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินกับ แปลงเปรียบเทียบที่ใส่ปุ๋ยแบบปกติที่เคยใส่ ว่ามีความเจริญเติบโต ต่างกันจังไดต่างกันบ่หรือว่าบ่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งซึ่งตัวนี้นะครับ จะเป็น ต้นนี่จะเป็นแปลงที่ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน นะครับ แล้วส่วน ต้นนี้นะครับ จะเป็นแปลงเปรียบเทียบนะครับ ใส่ปุ๋ยตามที่เคยใส่มานะครับ ซึ่ง เราจะสังเกตเบิ่งได้นะครับ ซึ่ง สังเกตโดยสายตานะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างว่า หนึ่งเปรียบเทียบกันระบบราก นะครับ ราก เดินดีกว่ากันราก หลายกว่ากันนะครับ แล้วก็ การแตกกอนี่ก็ ส่งจะดีกว่าเริ่มแตกกอนะครับ แต่ว่า แปลงที่เปรียบเทียบนะครับ ระบบราก จะยังหน่อยอยู่ ถือว่าระบบรากบ่ค่อยดีปานใดแล้วก็ การแตกกอก็ ยังทันดีนะครับ ซึ่งฉะนั้นแล้ว ถ้าแนมจากตาเปล่าแล้วนี่น่าจะสรุปได้เลยว่าการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนี่ จะได้ผลได้มีประสิทธิภาพดีกว่าครับ ครับมื้อนี้เนาะครับมื้อนี้ก็ สิมาวัดผลผลิตนะครับ จากที่เฮาได้ ทดลองนะครับ การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ เปรียบเทียบกับ ปุ๋ยที่เกษตรกรใส่เอง ครับ ก็มื้อนี้จะเป็นการวัดผลผลิตเบิ่งความ แตกต่างว่ามันจะแตกต่างกันบ่นะครับ ว่าใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วนี่กับเกษตรกรใส่เองนี่ ความแตกต่างมันสิเป็นจั่งใดหรือว่าบ่แตกต่าง หรือว่าได้น้อยกว่าเกษตรกรใส่เอง หรือว่าได้ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิฮู้ความจริง นะครับ ครับเดี๋ยวเฮาสิไปเกี่ยวข้าวเพื่อจะวัดผลผลิตกันเลยครับ ครับ หลังจากที่เฮาลงไปเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมา วัด ผลผลิตกันนะครับ ระหว่าง การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ครับกับ การใส่ปุ๋ยแบบที่เกษตรกรเคยใส่แบบที่เคยใส่มา ประจำนะครับถุงนี้นะครับ จะเป็นใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับที่เข้าไปเกี่ยวกันมากครับ ส่วนถุงนั้นจะเป็นใส่ปุ๋ยตามที่เกษตรกรเคยใส่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งความแตกต่างครับ ว่า สิเป็นจังไดมีความแตกต่างกันบ่ นะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก การใส่ปุ๋ยที่เกษตรกรทั่วไปใส่เบิ่งเนาะครับ จะได้ประมาณเท่าใดเนาะ5 โลนะครับ5 โลทั่วไป ในพื้นที่พอกันนะครับ ในลักษณะพื้นที่ใกล้เคียงกัน ในพื้นที่สภาพแวดล้อมเดียวกันก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น แบบที่ใส่ตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ5 โล5 โล 6ครับ ซึ่งกะคันมองแล้วกะ แตกต่างกันอยู่เนาะครับคันเปรียบเทียบกับน้ำหนักสดต่อไร่แล้ว การใส่ปุ๋ย ตามที่เกษตรกรเคยใส่นี่1 ไร่เนาะครับ จะได้น้ำหนักสดอยู่ที่500กิโล ครับ แต่สำหรับ การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนี่ จะได้น้ำหนักอยู่ที่560กิโล ต่อไร่ ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนี่ จะให้ พืชนี่ได้รับสารอาหารที่ พืชต้องการ ได้ ดีที่สุด ครับ